วันนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามาที่ สะพานขาวทาชมภูนะคะ สะพานนี้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟตั้งแต่สมัยสงครามโลก เมื่อปีพ.ศ. 2462 ซึ่งมีความยาวประมาณ 87.3 เมตรค่ะ ตารางเดินรถไฟของที่ผ่านที่นี่นะคะ ก็จะมี หลายช่วงเวลา ก็จะมีทั้งขนสินค้าแล้วก็โดยสาร โดยจะเริ่มตั้งแต่ 01:20 ไปจนถึงเวลา 19:01 โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามทางรถไฟไปร้านกาแฟสุดสะแพนกันนะคะ ร้านนี้จะตั้งอยู่ตรงสนามกอล์ฟฝั่งตรงข้ามค่ะ พอมาถึงก็จะมีคุณลุงคุณป้าเป็นบาริสต้าแล้วก็คอยบริการเรานะคะ ที่นี่มีให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ เขาคิดหัวละ100 บาท แต่ว่าต้องเอาเต็นท์แล้วก็อาหารมาทำกินเองนะคะ เขายังไม่มี เต็นท์แล้วก็ที่นอนให้บริการ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ เป็นไงบ้างคะ วิวที่นี่ สุดยอดสวยไม่แพ้ที่ไหนเลย ข้างหน้าที่เห็น ตรงด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นดอยขุนตาลค่ะ จริงอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้จริงๆค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
พอรถไฟผ่านแล้วหนึ่งลำ <laughs> รถไฟรถไฟ
ใครที่ผ่านขึ้นไปเชียงใหม่หรือว่าลงมาจากเชียงใหม่นะคะ ลองแวะมาถ่ายรูปสวยๆกับสะพานขาวๆ ถ้าโชคดีเป็นช่วงที่รถไฟผ่าน คุณก็จะได้รูป ไปแบบสวยๆไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ทุกสถานที่ เราต้องมาให้เห็นกับตาตัวเองนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน และที่นี่ เราจะกลับมาอีกครั้ง เราตั้งใจว่าเราจะมากางเต็นท์ชม แล้วก็รอเวลารถไฟวิ่งผ่าน แล้วจะมาถ่ายรูปให้ชมกันนะคะ
Through the fields of our parts, feelings part our ways, keeping us close but estranged now.
และที่นี่คือ
Dreams holding us closer,
สะพานขาวทาชมภู และร้านกาแฟสุดสะแพน
meadows of our youth,
อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะ
107 days,
ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะคะ
but recalling it backwards,
ฝาก กดไลค์ กดแชร์
our dreams
แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ
holding us closer.
ขอบคุณมากนะ คะ
We can see so clear.